สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมชัยยันต์เจริญโชคทวี ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ โดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น รายการของเรามีวัตถุประสงค์ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติ โดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบสอง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ และเป็นการเผยแพร่ความรู้และสาระสำคัญให้กับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ในสังคมของ ทุกประเทศนะครับ ไม่ว่าแต่ประเทศไทยหรือประเทศไหนก็ตามนะครับ เรายังมีคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่าคนพิเศษ หรือคนที่มีการพัฒนาทางสติปัญญาได้ล่าช้ากว่าคนปกติทั่วไปนะครับ แล้ววันนี้มีหลายองค์กรนะครับที่ให้ความช่วยเหลือในการผลักดันให้คนพิเศษเหล่านี้ได้อยู่ร่วมกับสังคมของพวกเรา อย่างพวกเราเป็นปกติสุขได้นะครับ ซึ่งวันนี้ทางรายการคิดเพื่อชาตินะครับ ก็จะนำเสนอผู้ร่วมทางผู้พิการทางสติปัญญา ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้าสู่รายการนะครับ ขออนุญาตให้ท่านผู้ชมได้ชมกับ เอ็ม วี ชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็น เอ็ม วี ที่วันนี้ เป็นแสนวิวเลยนะครับ ที่กดไลค์มานะครับ ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญชมได้เลยนะครับ
คนเราเกิดมาพร้อมกับความแตกต่าง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ความถนัดของคนคนหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องที่ยากเกินตัวของอีกคนหนึ่ง บางคนเกิดมาแวดล้อมด้วยความสุข ในขณะที่อีกหลาย ๆ คน มีอุปสรรคและความทุกข์เป็นเงาตามตัว
ขอให้หัวใจของคุณเปิดกว้าง
มองให้เห็น
รับฟังทุกเสียงที่ได้ยิน
เข้าใจเขาด้วยใจของคุณ
และคุณจะได้สัมผัสพลังของ
ความดีงามในความแตกต่างของชีวิต
Thank you. I just wanna thank you. Thank you. I just wanna thank you. Oh. Thank you. I just wanna thank you. Thank you.
ตื่นตื่นไปโรงเรียนลูก
I just wanna thank you.
บนทางที่ฉันต้องก้าวไปมีเธอเคียงข้างคอยห่วงใยเข้าใจเสมอ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหนเธอคอยประคองคอยปลอบใจไม่เคยปล่อยมือ
อาจต่างเกินใครเข้าใจได้เห็น เส้นทางนั้นเป็นเช่นไร
เป็นเช่นไร
อาจมีเพียงเราเข้าใจได้รู้ ที่อยู่ไม่ทอดทิ้งกัน
ไม่ทอดทิ้งกัน
อยากขอบคุณด้วยหัวใจผ่านวันคืนด้วยกันไปมีความหมายมากเกินคำอธิบายไม่มีวันที่เดียวดายความผูกพันนั้นยิ่งใหญ่ไม่มีวันลบเลือนจดจำแสนนาน
ก็ใช้ความอดทนเพิ่มขึ้นเวลาเขาอารมณ์แรงมาเราต้องเข้าไปกอดเขากอดแล้วไม่ต้องคุยอะไรจนกว่าเขาจะนิ่งแล้วเราค่อยคุย คือต้องลาออกจากงานจะใช้เวลาทุ่มเทให้เขาเพื่อที่จะพาน้องไปฝึกไม่คาดหวังอะไรมากมายขอแค่อยากให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ในสังคมได้
เธอทำให้โลกนั้นสดใสเป็นกำลังใจตลอดไปไม่เคยจากลา ฉันขอเพียงเธอจะได้รู้ว่าฉันรับรู้และขอบคุณที่เธอให้มา
คือเราก็อายุมากแล้วนะคะก็เลยแบบเป็นห่วงเขาอะค่ะก็พยายามสอนเขาให้ดูแลตัวเองให้ทำช่วยเหลืองานบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา ยังทำไม่ได้นะคะแม่หวังว่าเขาจะดูแลตัวเองได้เวลาพ่อแม่ไม่อยู่แล้วนะคะ
ฉันขอเพียงเธอจะได้รู้ว่าฉันรับรู้และขอบคุณที่เธอให้มา อยากขอบคุณด้วยหัวใจผ่านวันคืนด้วยกันไปมีความหมายมากเกินคำอธิบายไม่มีวันที่เดียวดายความผูกพันนั้นยิ่งใหญ่ไม่มีวันลบเลือนจดจำแสนนาน
ฝากถึงคนหลายๆคนที่แบ่งชนชั้นนะแบ่งว่าเออฉันดีกว่าเขา ไม่จริงครับถ้าเราให้โอกาสเขาแล้วก็มีความเข้าใจเขา เขาก็สามารถใช้ชีวิตกับ คนทั่วไปปกติได้โดยที่ไม่มีอะไรมากีดมากีดกั้นเลย
สิ่งหนึ่งที่จะ ปรับน้องได้เพราะน้องเนี่ยมีร่างกายที่สมบูรณ์ ก็เลยมองว่าน่าจะเอากีฬามาจับคือเรามองว่ากีฬาเนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่พาลูกไปเที่ยวให้ลูกไปเรียนรู้สังคมที่อยู่กับคนอื่น
อยากขอบคุณด้วยหัวใจผ่านวันคืนด้วยกันไปมีความหมายมากเกินคำอธิบายไม่มีวันที่เดียวดายความผูกพันนั้นยิ่งใหญ่ไม่มีวันลบเลือนจดจำแสนนาน
ก็อยากจะฝากทางนี้ว่าขอบคุณกับ เด็กกลุ่มหนึ่งที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ทำให้ครูบุญชูคนนี้ มีโอกาสได้สร้างพลังความดีอยากขอสองมือเราทุกคนเกาะเกี่ยวเด็กเหล่านี้ไปพร้อมกับเด็กๆทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้
อยากขอบคุณด้วยหัวใจผ่านวันคืนด้วยกันไปมีความหมายมากเกินคำอธิบายไม่มีวันที่เดียวดายความผูกพันนั้นยิ่งใหญ่ไม่มีวันลบเลือนจดจำแสนนาน
ชีวิตจะยากลำบากแค่ไหน เราก็ยอมสู้ต่อไป ถ้ารู้ว่าพ่อหรือแม่คอยดูแลเราอยู่
บ่อยครั้งที่เราพลัดหลง ครูบาอาจารย์เป็นผู้ช่วยสอนและชี้แนะ
เพื่อนร่วมทางที่ดีเป็นที่พึ่งพาและเป็นกำลังตลอดการเดินทางเสมอ
ขอบคุณค่ะ
ที่คอยนำทางให้พวกเรา
ที่วันนี้เรามีกันและกัน
ขอบคุณที่ได้ร่วมทางกันครับ
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านผู้ชมได้ดูและฟังนะครับ เอ็ม วี Music Video นะครับขอบคุณที่ร่วมทางกันนะครับซึ่งวันนี้รายการคิดเพื่อชาติของเรานะครับก็ได้รับเกียรติจากคุณครูบุญชูม่วงไหมทองนะครับผู้ก่อตั้งมูลนิธิบ้านครูบุญชูนะครับสัตหีบและเป็นผู้ที่ได้ โดนขนานนามนะครับว่าเป็นแม่พระ ของคนพิเศษหรือคนพิการของของเด็กพิการทางสติปัญญานะครับและวันนี้ทางรายการก็ได้รับเกียรติจากคุณเอด้าชุณหวชิระนะครับซึ่งท่านเป็นทูตยุวชนของ Special Olympics Thailand นะครับที่จะมาพูดคุยถึง รายการคิดเพื่อชาติในหัวข้อของผู้ร่วมทางนะครับ ผู้พิการทางสติปัญญาอย่างที่ได้ดูใน เอ็ม วี นะครับก็ขออนุญาตวันนี้สวัสดีคุณครูบุญชูนะครับสวัสดีครับน้องเอด้าครับนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับซึ่งเป็นเหมือนกลจักรและแรงผลักดันนะครับให้
สวัสดีค่ะ
คนพิเศษของเราหรือผู้พัฒนาทางสติปัญญาได้ล่าช้ากว่าคนปกติเนี่ยได้มีโอกาสอยู่ร่วมสังคมนะครับเช่นมนุษย์ปกติอย่างพวกเรานะครับวันนี้อยากจะเรียนถามและถึงคุณครูบุญชูก่อนนะครับว่า
ค่ะ
วันนี้แรงบันดาลใจอะไรให้คุณครูบุญชูนะครับว่าได้ก่อตั้งมูลนิธิและได้เข้ามามาลงมาช่วยเหลือคนพิเศษหรือผู้ที่พัฒนาสติปัญญาได้ล่าช้ากว่าปกติครับ
คือสิ่งที่ครูบุญชูต้องการที่จะทำงานตรงนี้คือต้องการให้โอกาส
ครับ ครับ
เด็กกลุ่มหนึ่งที่ที่เราได้คลุกคลีกับเขาเป็นเวลา สิบ ปีกับการสอนเด็กในโรงเรียนบ้านเขาวิเศษนะคะ
ครับ
ก็มองว่าเด็กกลุ่มนี้เราน่าจะส่งเสริมต่อ
ครับ
ควรจะให้เด็กกลุ่มนี้ได้มีโอกาสก้าวไปในสังคม ให้สังคมยอมรับเด็กกลุ่มนี้ว่าเด็กกลุ่มนี้ถึงแม้จะมีความพิการแต่ส่วนหนึ่งเขาก็ยังมีสิ่งที่ดีๆอยู่ในตัวเขาเองเยอะ
ครับ
จึงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการเขาให้ก้าวมาสู่สังคมภายนอก ให้สังคมยอมรับเด็กกลุ่มนี้ให้มากที่สุดค่ะ
อืมนี่คือแรงบันดาลใจของคุณครูซึ่งมองแล้วเนี่ยจริงๆคุณครูเนี่ยก็เป็นองค์จะเหมือนเป็นหน่วยหลักหน่วยหนึ่งซึ่งได้มีการเข้ามาช่วยเหลือซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ก็ยังมีอีกหน่วยหลักอีกหลายหน่วยของประเทศไทยโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
สมาคม Special Olympics ไทยนะครับซึ่งก็ได้เป็นองค์กรหลักนะครับซึ่งจะเรียกว่า World Game หรือ World Class ก็ได้นะครับซึ่งว่าวันนี้เข้ามาช่วย ในการพัฒนาให้คนพิเศษเหล่านี้ได้โอกาสอยู่ร่วมกับสังคมวันนี้อยากจะเรียนถามคุณครูบุญชูต่อว่าวันนี้ ได้มีการทำภารกิจร่วมกับ Special Olympics Thailand ไหมครับ
คือจะบอกเลยว่า กลุ่มกีฬาของ Special Olympics เนี่ยเป็นกีฬาแรกที่ทางครูบุญชูได้พาเด็กเข้าร่วมกันแข่งขันกีฬานะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งนั้นเป็นเป็นความดีใจมากเลยที่เราได้มีโอกาสพาเด็กไปแข่งขันกีฬาร่วมกับกลุ่มของ Special เพราะในกีฬาของ Special เนี่ยเขาไม่ได้จำกัดอายุเขาแบ่ง ช่วงอายุให้เด็กได้มีโอกาสแข่งเล่นกีฬาได้เกือบทุกคน
ครับ
ก็มองว่าเออสิ่งเนี้ย จะเป็นแรงผลักดันให้ให้ให้เราเนี่ยได้มีโอกาสสร้างอนาคตให้กับเด็กๆได้
ครับ
ก็ได้ร่วมกิจกรรมกับของ Special เนี่ยมาโดยตลอดเลย
ครับ
ค่ะจนกระทั่ง เราได้มายืนจุดนี้เพราะ Special เช่นกัน
ครับเพราะกีฬาที่ดำเนินการโดย Special Olympics เนี่ยเป็นกีฬา จะว่าเป็น แห่งแรกหรือที่เดียวของโลกก็ได้ว่าเราไม่ได้นำกีฬามาตัดสินด้วยการแพ้ชนะ เรานำกีฬามาเพื่อเป็นการให้ให้นักกีฬาเหล่านี้ได้มีโอกาสอยู่ร่วมกับคนอื่นทำงานร่วมกับคนอื่นได้ใช่ไหมครับคุณครูครับ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่า Special เนี่ยเขามีการคัดกีฬาที่ไม่เหมือนที่อื่น
ครับ
เขาก็จะเน้นเรื่องการจัดเป็น division
ครับ
อ่อนก็อยู่กับอ่อน
อ่า
เก่งอยู่กับเก่ง
ครับ
หลังจากที่ได้ทีมแต่ละทีมที่มีคนเก่งในในสายทีมแล้วเนี่ยเขาก็จะมาคัดเลือกโดยการจับฉลากว่า
ครับ
ทีมไหนจะมีโอกาสก้าวต่อไปในอนาคต
อืม ครับ นี่ครับ
นี่คือสิ่งที่ดีของ Special
ครับ ก็คืออย่างที่เมื่อสักครู่ได้เรียนท่านผู้ชมนะครับ ว่าวันนี้ อ่า กีฬา Special Olympics เนี่ยไม่ได้เน้นถึงแพ้ชนะเหมือนกีฬาโอลิมปิกทั่วไปกีฬา อ่า อะไรนะ อ่า คนพิการพาราเกมเนี่ยเราไม่ได้เน้นแพ้ชนะ
พาราเกมอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราต้องการเน้นให้คนพิเศษเหล่านี้ได้รู้จักทำงานร่วมกัน
ค่ะ ร่วม ค่ะใช่
ทำกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ
ตอนนี้เรียนถามคุณครูบุญชูครับว่าวันนี้เองเนี่ยซึ่ง คนหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับ ใน ใน อย่าว่าเป็น เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในโครงการก็ตามเนี่ยคือคุณนครทิพย์ตับหมาก
ค่ะ
อยากให้คุณครูเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าน้องคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือเริ่มที่น้องมาสมัครเนี่ย น้องจะเป็นเด็กที่ร่างกายแข็งแกร่งเนาะ
ครับ
แล้วดูแล้วเขาก็จะเหมือนแบบ อายุกับตัวเองเนี่ยจะต่างกันเยอะมากแล้วก็มองว่าทำอย่างไรจะให้เด็กกลุ่มคนนี้
ครับ ครับ
มีพัฒนาการที่ดีขึ้นก็จับลงฝึกกีฬา
ครับ
ซึ่งกีฬานั้นก็คือของ Special เป็นหลักตอนนั้นนะคะซึ่งนครเนี่ยอายุมาก
ครับ ครับ
มี Special ที่ให้โอกาสเด็กที่อายุ มากนะเกินไปเนี่ยมาก็พยายามฝึกเขา
เกินครับ ครับ
แต่นครเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น
ครับ
ทุกครั้งที่ไปแข่งกีฬาน้องนครไม่เคยได้เป็นตัวจริง เขาจะเป็นตัวสำรองตลอด
อืม
ซึ่งเราก็มองว่าเขาก็ไม่เคยย่อท้อกับสิ่งที่ที่เราตรงนี้
อืม ครับ
ทุกครั้งที่ไปซ้อมเนี่ย เขาจะมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นตลอด ซึ่งเราจะมองเห็นตลอดเลย
อา ความภูมิใจเราเลย
ใช่ แล้วก็รู้สึกภูมิใจว่าเขาก้าวหน้าแม้แต่ครูฝึกสอนเองก็บอกว่า
นะเรื่อง เรื่องพัฒนาการ ครับ
อาจารย์คนนี้เขาก้าวหน้าขึ้นมากเลยนะ บอกเนี่ย
ครับ
เราก็มองว่าเขาดีขึ้น จากการที่ดีขึ้นบอลหนึ่งมีการแข่งขันแค่ Special เราก็ส่งน้องลง
ครับ
และสิ่งที่เราได้ก็เกินเกินความคาดหวัง
ครับ
น้องสามารถได้เหรียญทองและสามารถที่จะพาตัวเองไปสู่อีกสังคมหนึ่งก็คือได้ไปต่างประเทศกับเพื่อนเขา นั่นคือความภูมิใจที่สุดที่ครูสามารถผลักดันเด็กคนหนึ่ง
อืม ครับ
ก้าวไปสู่ในสังคมที่ ให้โลกได้รับรู้ว่าเขาคือคนเก่งคนหนึ่งของเรา
อืม และสิ่งที่สำคัญคือทำให้ทุกคนในโลกต้องยอมรับด้วย
ค่ะใช่
ว่าคนพิเศษเหล่านี้ไม่ได้เป็นภาระกับท่านเลย นะครับ
ใช่
ซึ่งคนพิเศษเหล่านี้สามารถอยู่กับพวกเราได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพียงแต่ท่านต้องให้โอกาส
ใช่ ใช่คำว่าโอกาสเนี่ยสำคัญสุดค่ะ
ต้อง ครับนี่เป็นเรื่องสำคัญ แต่ตอนนี้เนี่ยเรามีตัวแทน ซึ่งเป็นผู้ถือว่าเป็นยุวชน หรือว่าจะเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ก็ตามเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ว่าวันนี้ คนรุ่นใหม่ก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ ก็ขออนุญาต อ่าสอบถามน้องเอด้านะครับ ถือว่าเสมือนเป็น ตัวแทนของคนรุ่นใหม่ก็ว่าได้นะครับ
ค่ะใช่ใช่
น้องเอด้าเนี่ย แล้วก็น้องเอด้าก็ดำรงตำแหน่งทูตยุวชนของ Special Olympics แห่งประเทศไทย ทีนี้น้องเอด้าอยากขออนุญาตให้น้องเอด้าแนะนำตัวเองนิดนึงครับว่าวันนี้เองน้อง อ่า น้องเอด้า อ่า ทำอะไร อายุเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่เลยอะครับ
ค่ะอืมเอราก็เรียนอยู่ที่ร่วมฤดี International School นะคะ
ครับ
ตอนนี้อยู่เกรดสิบค่ะ เทียบกับม สี่ ค่ะ
อืม ถือว่าดังนั่นเลยนะ คนรุ่นใหม่จริงๆเลยครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เอ่อสิบห้าปีค่ะ
อายุ สิบห้า ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ อยากเรียนสอบถามน้องเอด้าที่หนึ่งครับ วันนี้แรงบันดาลใจหรือรู้สึกยังไงที่เข้ามาได้เข้ามาร่วมงานกับ Special Olympics มั้งครับ
ค่ะก็ได้มีโอกาสที่จะเจออาจารย์นฤทธิ์นะคะ
ท่านประธาน ท่านนายกสมาคม
ค่ะ
Special Olympics แห่งประเทศไทย
<laughs> อาจารย์นฤทธิ์เขาก็ชวนให้หนูมาดู Special Olympic มาดูงานค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเขาก็จัดงานมีนักกีฬาพิเศษ
อืม
มาเล่นแบดมินตันกันค่ะ หนูก็เลยได้มีโอกาสเจอ
ครับ
แล้วหนูก็ เห็นแล้วหนูอยากช่วยมากเลยค่ะ
อ๋อน้องเอด้าเห็นอะไรครับตอนนั้น
ทุกคน ค่ะ ตอนนั้น
ถึงว่าปิ๊งเลยว่าฉันต้องลงไปแล้ว
ค่ะ
ฉันจะต้องเข้าไปช่วยเหลือละ
ค่ะ เหมือน หนูเห็น ทุกคนนะคะ แล้วเขาดูมีความสุขมากเลยค่ะ
อืมแล้วมุ่งมั่น
ค่ะ ใช่เขามุ่งมั่นมากค่ะ
อืม
มันไม่เกี่ยวว่าเขาแพ้หรือชนะค่ะ เขาเขาดีใจกับทุกอย่างที่เขาทำค่ะ
อืม อ่า
ใช่
นี่คือเสน่ห์อันหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งแล้วยังไงต่อครับ
เอด้าก็เลยอยากมาช่วยค่ะ ช่วยเหลือ แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้จัก เรื่องเอ่อ Special Olympic ค่ะ แล้วก็ให้ยอมรับแล้วก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะ
อืม อืมนี่ครับนี่ก็ถือว่าเป็นความคิดของคนรุ่นใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมมีโอกาสได้สัมผัสกับ พูดคุยกับน้องเอด้ามาก่อนหน้านี้นะครับ ก็สิ่งหนึ่งที่ประทับใจน้องเอด้ามากอยากจะเรียนสอบถามน้องเอด้าถึง ถึงแนวความคิดของครอบครัวความสำคัญของครอบครัวบ้างครับน้องเอด้า
ค่ะ
ยังไงครับ
ความความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่า เอ่อเราต้องเชื่อใจระหว่างทั้งสองด้านทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เอ่อฝั่งเราก็ต้องเชื่อใจว่า ผู้ปกครองเราเนี่ยก็จะพาเราไปหาสิ่งที่ดีๆค่ะ
อืม
แล้วเราก็ต้องเชื่อฟังแล้วก็ เชื่อใจกันค่ะ
ครับ นี่แหละครับที่ความคิดถึงในแง่ของสถาบันครอบครัว ก็อยากให้ท่านผู้ชมที่เป็นคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้คิดแบบน้องเอด้าด้วยนะครับว่าวันนี้เองเนี่ย ความไว้เนื้อเชื่อใจของครอบครัว การเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันการให้ให้สิทธิของความคิดนะครับซึ่งได้มีการแชร์กันได้เอื้ออาทรกันหรือย้อนกลับไปถามน้องเอด้าต่อนิดนึงครับวันนี้ได้เข้ามาสัมผัสกับ Special Olympics ได้มีโอกาสช่วยเหลือเป็นทูตยุวชนของ Special Olympics แห่งประเทศไทยเนี่ยวันนี้เองสิ่งหนึ่งเนี่ยซึ่งน้องเอด้าอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย มีโอกาสเข้ามาช่วยเหลืออย่างไรบ้างในความคิดของน้องเอด้าได้เลยครับ จากที่ได้สัมผัสนะครับ
เอด้าอยากให้ ทุกคนลองมาเจอนักกีฬาแล้วก็
คนพิเศษกลุ่มคนเหล่านี้
ค่ะคนพิเศษ เพราะว่า คือก่อนหน้านี้นะคะเอด้าก็รู้จักกับ Special Olympic ตอนแรกเราก็อยากช่วยอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า เราก็เฉยๆอยู่พอสมควร แต่พอเราได้มาเจอเขาจริงๆอะเราอยากช่วยแล้วเราก็เห็นความมุ่งมั่นของเขาเราก็ค่ะ
เนี่ยนี่ครับน้องเอด้าก็ลงมาเห็นความมุ่งมั่นของน้องจริงน้องเอด้าเนี่ยเข้ามาเป็นทูตยุวชนเนี่ยน้องเอด้ายังชักชวนคุณพ่อคุณแม่ของน้องเอด้ามาด้วย ซึ่งจะถือว่าเป็นเป็นผู้ช่วยเหลือหลักก็ยังว่าได้นะครับตอนนี้ในแง่ของของมิวสิกวิดีโอที่ได้ทำมาเนี่ยวันนี้น้องเอด้าอยากจะสื่ออะไรที่เมื่อกี้สักครู่ตอนต้นเราได้เปิดไปให้ท่านผู้ชมฟังอะครับ
มิวสิกวิดีโอขอบคุณที่ร่วมทางนะคะ
ครับ
ก็เป็นวิดีโอขอบคุณแทนน้องๆทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนเขาที่ให้โอกาสเขาค่ะ
อืม ครับ อืมจริงๆมิวสิกวิดีโอนี้ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าวันนี้ไลฟ์หลายแสนวิวเลยครับเยอะมากและจริงๆน้องเอด้าไม่ได้ทำแค่มิวสิกวิดีโอตัวนี้เท่าที่ทราบยังมีตัวอื่นอีกไหมครับน้องเอด้าครับ
ค่ะ เอ่อก็
เผื่อท่านผู้ชมก็ได้ไปติดตามได้นะครับ
เอ่อเอด้าเคยทำเพลงกับพี่คริสพี่สิงโต
บอก
แล้วก็ทำเอ่อเพลงกับพี่ไบรท์พี่วินค่ะเป็น
ครับ เออมีอะไรบ้างบอกท่านผู้ชมได้เลยครับ
เอ่อเป็นขอเอ่อ Thank you my silent hero นะคะ
อา
เป็นเพลงนี้แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ใช่ ครับ
ขอบคุณเอ่อหมอค่ะในช่วงโควิดค่ะ
หมอที่ช่วยเราโควิดสิบเก้า อือฮึ
เพลงเพลงก็ขอเป็นคนหนึ่งค่ะ ก็คือให้กำลังใจทุกคนในสถานการณ์โควิดค่ะ
อ๋อ อืมนี่ท่านผู้ชมต้องไปฟังนะครับผมฟังมาหมดแล้วครับเพลงขอเป็นคนหนึ่งนี่นะ <tsk> ก็ซึ้งอยู่แล้วพอให้กำลังใจกับอ่าเขาเรียกว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยโหยิ่งซึ้งใหญ่เลยครับท่านผู้ชมต้องไปดูนะครับซึ่งทุกทุกมิวสิกวิดีโอเนี่ยไลฟ์เป็นแสนวิวบางมิวสิกผมไม่บอกครับท่านผู้ชมว่าไปถึงล้านวิวแล้วด้วยซ้ำไปนะครับต้องติดตามไม่ได้นะครับนี้ย้อนกลับมาถามคุณครูบุญชูบ้างครับวันนี้ในแง่ของคุณครูบุญชูเนื่องจากว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายสถาบันซึ่งอยู่อยู่เสมือนเป็นเป็นเขาเรียกว่าจะเรียกว่าฐานทัพก็ได้นะของ Special Olympics ก็คือไม่ว่าจะเรียนปัญญานุกูล
ค่ะ
นะครับศูนย์การศึกษาภาคพิเศษนะครับซึ่งว่าอยู่ทั่วประเทศเลย
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ดูแลคนพิเศษเหล่านี้นะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยคุณครูบุญชูเนี่ยอยากจะคิดว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำอะไรหรือหรือยังไงบ้างอยากจะแนะนำอะไรบ้างครับหรือว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้มีการสนับสนุนอย่างไรบ้างครับ
คือสิ่งที่ต้องการให้สังคมก็คืออยากให้สังคมยอมรับนะคะกับเด็กตัวนี้และให้โอกาส
ครับ ครับ
ให้ให้โอกาสกับเด็กกลุ่มนี้ให้มาอยู่ในสังคมเหมือนกับพวกเรา
ครับ
คือเด็กทุกคนสามารถที่จะยืนอยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกับเราได้
ครับ
เพราะเมื่อเขาเป็นมนุษย์ด้วยกัน
ครับ
ขอพื้นที่ว่างในสังคมให้เด็กกลุ่มนี้ได้ยืนเคียงคู่กับพวกเรา
ครับ
ให้จับมือเราเดินเคียงคู่กันไปอย่ามองว่าเด็กเหล่านี้ ไม่ควรที่จะอยู่ในสังคมเหมือนพวกเรา
อืม
ให้โอกาสเขาค่ะ
ครับ
โอกาสเท่านั้นที่จะผลักดันเด็กกลุ่มนี้ และกำลังใจให้กับครอบครัวเหล่านี้
ครับ
ให้สามารถอยู่ในโลกใบนี้กับพวกเราได้ วันที่เขาทุกข์เขาท้อ ทุกข์ทรมานก็คือครอบครัว น้องไม่รับรู้ว่าสุขหรือทุกข์ แต่คนที่ทุกข์หรือสุขก็คือครอบครัว
ครับ
ถ้าสังคมโอบอุ้ม เท่ากับสังคมให้โอกาสดีๆกับครอบครัว ให้รอยยิ้ม ให้ความสุข ให้ความสุขที่ยิ่งใหญ่กับเด็กๆกลุ่มนี้
อืม
ขอโอกาสทางสังคมค่ะ ให้ยอมรับเด็กกลุ่มนี้บ้าง ขอบคุณกับ Special ที่ทำให้บ้านครูบุญชูเนี่ยสามารถส่งนักกีฬาสร้างอนาคตให้เด็กๆที่อยู่ในความดูแลเนี่ยได้มีโอกาสมาเล่นกีฬา ได้มีโอกาสทำในสิ่งที่โลกต้องรับรู้ว่าวันหนึ่งเด็กเหล่านี้สามารถที่จะทำอะไรที่ได้ใกล้เคียงกับคนปกติเช่นกัน
ครับก็อย่างที่น้องเอด้าก็พูดเลยนะครับคุณครูบุญชูครับว่าคนรุ่นใหม่วัยเนี้ยยังให้ความสำคัญกับครอบครัวได้เห็นถึงความสำคัญของครอบครัวอย่างมากอันนี้
ค่ะ ใช่
ผมชื่นใจแทนแทนแทนหลายๆคนเลยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆที่อยู่ในประเทศไทยในเจนเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เจนเนี้ยอย่างตัวอย่างของน้องเอด้าเนี่ยเหมาะสมอย่างยิ่งที่เป็นทูตยุวชนเลย
ค่ะ
ของ Special Olympics ก็คือให้ความสำคัญกับครอบครัวครอบครัวมันต้องมาก่อนนะครับสิ่งเหนืออื่นใดนะครับซึ่งในแง่ตรงนี้เนี่ยน้องเอด้าอยากฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับอยากให้ท่านผู้ชมคิดยังไงหรือจะช่วยเหลือยังไงอยากฝากอะไรไหมครับกับท่านผู้ชมน้องเอด้าฝากได้เลยครับ
ใช่
เอ่อวิธีที่จะช่วยเหลือได้นะคะ ง่ายที่สุดก็คือฝากดูวิดีโอค่ะ ฝากดูเพลง ฝากฟัง
บอกได้อีกทีเลยครับน้องเอด้าว่ามีอะไรบ้างครับมิวสิกวิดีโอนี้นอกจาก
ค่ะ เอ่อ
ขอบคุณผู้ร่วมทางแล้ว
ค่ะขอบคุณที่ร่วมทาง
ขอเป็นกำลังใจ
ค่ะเอ่อขอเป็นคนหนึ่ง
ขอ ขอเป็นคนหนึ่ง
เอ่อ Thank you my silent hero ค่ะ แล้วก็กำลังจะออกเพลงใหม่ค่ะก็คือ
อ่า ครับอะไรครับบอกได้เลยครับ
เอ่อขอมือเธอหน่อยค่ะ
อืมยังมีวีสุตัวอันที่สี่ขอมือเธอหน่อยนะครับที่จะจับมือร่วมกันไปนะครับซึ่งจริงๆท่านผู้ชมนะครับวันนี้เองเนี่ยท่านผู้ชมสามารถสัมผัสคนพิเศษเหล่านี้ได้นะครับที่ฐานทัพของโรงเรียนปัญญานุกูลหรือศูนย์การศึกษาภาคพิเศษซึ่งมีอยู่ทั่วทุกจังหวัดนะครับซึ่งท่านผู้ชมสามารถไปดูและท่านผู้ชมเนี่ยสามารถร่วมสนับสนุนหรือให้การช่วยเหลือได้นะครับผ่านสมาคม
ใช่ค่ะ
Special Olympics ประเทศไทยนะครับซึ่งท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรขึ้นให้ตอนตอนท้ายนะครับว่านะครับซึ่งวันนี้รายการคิดเพื่อชาติต้องขอขอบคุณคุณครูบุญชูนะครับม่วงไหมทองกับน้องเอด้านะครับจุนหวชิระนะครับซึ่งมาให้เกียรติกับทางรายการและมาเผยแพร่นะครับถึงคนพิเศษจะเป็นอย่างไรไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องหลบหลีกเลยจะต้องให้ความช่วยเหลือเขาคือเหมือนเพื่อนเราคนคนหนึ่งที่ต้องจับมือเดินร่วมทางกันไปนะครับวันนี้นะครับรายการคิดเพื่อชาตินะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับทั้งคุณครูบุญชูกับน้องเอด้ามากๆนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆมีสาระอย่างนี้ได้เป็นประจำทางสถานีโทรทัศน์ทีเอ็นนะครับวันนี้กับผมชยันเจริญโชคทวีพร้อมคุณครูบุญชูม่วงไหมทองและน้องเอด้าชุนหวชิระนะครับต้องขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอเคค่ะ